โอเค นี้ภาคที่2นะคะ หลังจากที่เราใส่เม็ดเสร็จแล้ว แล้วเราก็ทำช็อกโกแลตเอาไป
นี่ดูมันก็คนเข้ากันอ่ะมันก็จะ
อุ่นเสร็จแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นนะคะ เราก็ต้องเอามาใส่ในนี้ก่อน
เนี่ยเข้ากันแล้ว
เอาช็อกโกแลตไปใส่ในนี้ โอเคเร็วๆเราก็ต้องรอ ใส่นะ
มาเอาช้อนเล็กดีกว่าไปเอา
ลองใส่สิ นี่นะ เลียมันเป็นแบบนี้ดูสิคะ เราอยากกินมากที่ช็อกโกแลตผสมสีเหลืองๆตรงนี้เนี่ย กลายมันเป็นแบบนี้พอเราคนกัน แล้วเราก็แช่ไมโครเวฟเสร็จแล้วเนาะอันนี้อุ่น
นี่แล้วก็ช้อนเล็กมาแล้วที่จะตักใส่
ๆอุปกรณ์นะคะช้อนเล็ก
พร้อมตัก ตักใส่ไปนิดเดียวก่อน มันยังไม่ละลาย ง่ายเหรอ มันน่าจะเป็นน้ำแล้วนะ
เดี๋ยวเราให้มาดูใกล้ๆนะนี่ ใส่เข้าไป
อุ้ย
อุ๊ยติด
ติดจ้ะ
<laughs>
มันติดค่ะ
ติดกัน
สงสัยจะใช้ไม่ได้แล้วค่ะมากิน
ไม่ใช่จะมากินอะไรเนี่ย
มันละลายยากจัง เดี๋ยวเขาดูวิธีการทำหน่อย
ใส่แบบนี้ ไปก่อน
ใส่แบบไหนคะ
ช็อกโกแลตมันติดกันนะคะ
ดูสิเนื้อมันไม่เข้ากันเลย สงสัยจะอบไม่สนิท ยังมีคราบสีเหลืองๆนะคะ ดูสิค่ะ น่าเกลียดมาก อันนี้เราก็อยู่ในบ้านด้านนอกนะคะ เจอวิวสวยๆงามๆด้านเรา นี่เราก็ทำอย่างนี้ ใส่เสร็จแล้วเหรอคะ
ซึ่งมันก็เละนะ ก็ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวสงสัยจะปรุงไม่สนิท
ปรุงไม่สนิทไม่มีหรอกค่ะ
ปรุงไม่เรียบ
ไม่เรียบก็ไม่มี
เหรอ ตอนนี้มันจะกินเปล่าๆอาจจะไม่ได้นะคะ แต่กลิ่นมันเหมือนกล้วยมากเลยค่ะ
หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะคะ ดูเละมาก เราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นช่องฟรีซเนาะ
มันจะกินได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เราก็รอนะคะ
เดี๋ยวเรารอเราจะไปหาอะไรทำนะคะ
เราจะมากินช็อกโกแลตที่ติด ตรงนี้เนาะอยากดูว่ามันอร่อยไหม อร่อย อร่อยกว่าช็อกโกแลตเมืองไทยอีกมันจะไม่หวานมาก เราเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ อร่อย แต่ว่าเรายังไม่ทำการบ้านเดี๋ยวเราค่อยทำเอามารีวิวก่อน
อร่อยใช่ไหม
มันไม่หวานมากนะช็อกโกแลตของ ประเทศอื่น น่าจะญี่ปุ่นหรือไม่ก็เกาหลีไม่รู้เพราะเราอ่าน
ไม่ออก
ก็อ่านไม่ออก
อาจจะญี่ปุ่น ขอชิมช็อกโกแลตแบบสำเร็จรูปหน่อยค่ะ กินไหมคะ
จะลองชิมตรงนี้ด้วยที่สำเร็จรูปแล้ว
อร่อย เมืองไทยจะหวานกว่านี้นะ อร่อยใช่ไหม มาชิมกันก่อน
ถึงแม้ว่ามันจะออกมาไม่น่ากินแบบนี้แต่มันอร่อยนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาเพื่อ งงมากค่ะ
มันอาจจะเป็นหาดลอง
งั้นก็ต่อกันที่ภาค 3 นะคะ บ๊ายบาย